อยากจะเลิกทำทุกอย่างแล้วไปนอนโง่ๆอยู่ที่บ้าน หลังกล้องเรา sad ยังไง แต่พอเปิดกล้องมาปุ๊บ The show must go on อะ สวัสดีทุกคนชื่อดีมนะทิติพันธ์พันธุตอนนี้เรียนจบแล้ว อายุ 23 ปี เกิดวันที่ 16 ธันวาคม 40 ตอนนี้อาชีพหลักของเราคือ ฟรีแลนซ์อินฟลูเอนเซอร์อยู่แต่บ้านอิสระนิดนึงแต่ว่า ข้อเสียของมันคืออะไรรู้ไหมทุกคน งานของเรามันไม่มั่นคงเว้ยคือเราอยู่ในวงการนี้มาประมาณแบบว่า 6 เกือบ 7 ปีแล้วอะทุกคน ตั้งแต่เราเป็นดรีมบาร์โค้ดดรีมสายจี้ Dream Delivery อะไรอย่างเงี้ย
ตอนว่างชอบทำอะไร
ตอนว่างๆชอบอัดคลิปชอบแต่งเพลงเราทำแบบนี้มานาน 5-6 ปีก่อนแล้ว จนปัจจุบันก็ยังทำอยู่ จนแบบมันกลายเป็น อาชีพหลักของเรา เปลี่ยนจากดีมให้กลายเป็นดีมที่ดีขึ้นอะประมาณนั้น ก็สมใจละ มีคนสนใจ มีคน อยากเข้าหาประมาณนั้น
แค่จะทักทายเหมือนทุกครั้งก็เหมือนที่เคย
ก็คือตอนนั้นเราใช้ชื่อว่าดรีมบาร์โค้ดแล้วแน่นอนแหละว่ามันต้องมีทั้งรายการมีโฆษณา มีงานนู่นนี่นั่นมา เราจะจัดสรรเวลายังไงในการแบบเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยจริงปะรู้อย่างเดียวคือ ถ้าเป็นงานกลุ่มเราจะต้องไม่เป็นภาระเพื่อน งานเดี่ยวยังไงห่วยแตกยังไงช่างมันแต่งานกลุ่มเราจะไม่เป็นภาระเพื่อน ส่วนวิชาที่ชอบนะฮะ ไม่มีครับดีไม่ชอบเรียนครับ
แรงบันดาลใจอะ
ไม่มีเหมือนกันครับ คือตอนนั้นอะ เราไปเกาหลีมาเว้ยประมาณ 3-4 ปีก่อนไปเกาหลีมาแล้วเผอิญที่นั่นอ่ะมันมีตุ๊กตา Adventure Time ขายนึกออกไหมคือตอนนั้นที่ไทยมันไม่มีขายอ่ะตุ๊กตามันน่ารักดีแล้วก็เลยซื้อเก็บไว้ ไปไปมาปุ๊บเราไปตามดูย้อนหลัง รู้สึกว่าตัวละครมันมีมิติมันน่าทำประวัติจังเลย อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยลองมาทำประวัติดูสักตัวหนึ่งนั่นก็คือ Ice King ถ้าดูก็ดูไม่มีคนดูก็ปล่อยมันอะไรเงี้ยคือทำขำๆพอผ่านไปประมาณ1อาทิตย์เราเข้าไปดูอีกทีอ้าวคนดู 25,000 อะไรงั้นประมาณนั้นก็เลยทำต่อ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาขอเปิดตัวกับรายการใหม่ที่ยังไม่ได้ตั้งชื่อรายการเลย
แรกๆก็คือการ์ตูนโปรไฟล์
แต่คอนเทนต์ของรายการนี้ก็จะมาบอกเล่าเกี่ยวกับประวัติตัวละ
ไปไปมาๆก็การ์ตูน delivery ทีนี้พอทำไปทำมามันมีคนรู้ไงว่ามันคือเสียงดรีมบาร์โค้ดอะมันคือเสียงเราอะแล้วก็เลยเปลี่ยนเป็นชื่อช่องดรีมบาร์โค้ดแทนพอเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาปุ๊บพี่เก๋ไก่ถามว่าดรีมบาร์โค้ดมันแบบมันไม่ใช่ตัวตนเนี้ย
ตอนนี้เปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะฮะเปลี่ยนจากการ์ตูน
เปลี่ยนเป็นอะไรครับ
delivery เป็นดรีมบาร์โค้ด
อ๋อ
เท่ไหม
พี่ว่าชื่อเดิมจ้ะ
ก็เลยรู้สึกว่าถ้าใช้ชื่อช่องดรีมบาร์โค้ดแล้วแบบว่าคนจะจำชื่อดรีมบาร์โค้ดคือคนพากย์การ์ตูนหรือเปล่าเราก็เลยเอาชื่อของเราเอาจากดรีมบาร์โค้ดแล้วก็การ์ตูน delivery เอามารวมกันเป็น Dream Delivery ประมาณนั้น อยากจะเลิกทำทุกอย่างแล้วไปนอนโง่ๆอยู่ที่บ้านมันเหนื่อยอ่ะงานของเรามันเป็นงานที่เราต้องใช้ความคิด แล้วเราคือเราต้อง manage ตัวเองมาตั้งแต่ต้นอยู่ด้วยตัวคนเดียวมา ตั้งแต่ยุคแรกแล้วโดยที่แบบว่าไม่ได้พึ่งใครมันก็เลยเหนื่อยกว่าคนอื่นที่แบบว่ามีคน support มันหมดไฟอ่ะมันท้อมันแบบอยากจะร้องไห้อ่ะ บางทีเราก็แบบว่าอยากกลับบ้านมาแล้วก็ไม่ต้องคิดว่าวันนี้เราจะลงอะไรแล้วก็แบบว่าใช้ชีวิตเหมือนคนปกติไปเลยอะงานคือเงินเงินคืองานอะไรอย่างเงี้ยไม่ทำเราก็ไม่มีงานไม่มีงานเราก็ไม่มีเงินเราเคยอยู่จุดสูงสุดมาก่อน ในเฟซอะแล้วอยู่ๆแบบวันหนึ่งเฟซมันขายไม่ออกมันเหมือนแบบชีวิตมันดับวูบไปเลยอะจากที่แบบว่าเราเป็นคนที่มีคนรู้จัก แล้ววันหนึ่งมันจะกลายเป็น nobody อะ ก็ท้ออะท้อบ่อยมาก เคย บ่อยด้วยถ้าแบบว่ามีคนเอาเงิน10 ล้านมาวางตรงหน้าแล้วบอกให้เลิกทำช่องอะถามว่าเลิกไหมเลิกนะแต่เพราะมันไม่มีใครเอาเงินมาวางไว้ตรงหน้าไงก็ต้องทำ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปวางไว้10 ล้าน
มีไหม
เลิกทำ
มีไหม
ไม่มี ช่วงเวลาที่แย่ๆ พี่แก้ปัญหายังไงคะ
เป็นคนที่ เจออะไรแย่ๆในชีวิตมาเยอะมาก หลายเรื่องอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเพื่อนฝูงความรัก ครอบครัว ประมาณนั้นแต่ว่ามันไม่มีใครมารับรู้กับเราหรอกว่าเราเจออะไรมาบ้างหลังกล้องเราแซดยังไงแต่พอเปิดกล้องมาปุ๊บ The show must go on อะ คนดูต้องแบบว่า ยิ้มหัวเราะ happy ไปก่อนมันจะมีอะไรที่ เราแก้ได้กับแก้ไม่ได้อะไรที่เราแก้ได้เราแก้ให้ดีที่สุด อะไรที่เราแก้ไม่ได้เราก็แค่ยอมรับมันและไอ้สิ่งเหล่านั้นนะมันจะเป็นบทเรียนให้เราได้เรียนรู้แล้วก็ เอามาปรับใช้ในชีวิตให้เราเข้มแข็งเราไปเปลี่ยน location กันไหมเราจะไปเปลี่ยน location ครับมาขึ้นมา หมู่บ้านที่นี่คือ เรามาอยู่ ได้เกือบปีแล้วนะโดยที่เราเป็นคนที่ หาเงินผ่อนเองคนเดียวโดยที่ไม่มีใครมาค้ำ
พี่รู้สึกยังไงกับโควิดคะ
ไม่มีใครชอบหรอกจริงๆปีที่แล้วดีมีวางแผนไป ประเทศนู้นประเทศนี้ ไปถ่ายนู่นนี่นั่นให้คนดูมาดูตั้งเยอะแยะนะมีงานจ้างถ่ายด้วยนะแล้วตอนนั้นคือไอ้โรคเนี่ยมันระบาดพอดีทำให้ไอ้ location ที่เราจะไปถ่ายเนี่ยมันปิดตัวเสียงานเสียเงินแผนที่วางไว้ล่มหมด พังทุกอย่าง มีหลายอย่างเลยนะที่แบบว่าอยากทำเพราะว่าเรามองว่าถ้าเราทำ YouTube ต่อไปอ่ะมันจะอยู่ยงคงกระพันกับเราไหมทำให้ตอนนี้ก็เริ่มคิดเรื่องธุรกิจส่วนตัวแล้วว่า เราเนี่ยชอบแต่งตัวเราชอบใส่เสื้อผ้านู่นนี่นั่นเราก็เลยอยากจะทำแบรนด์เสื้อผ้าที่มันเป็นเสื้อเป็นหมวกเป็น รองเท้า อะไรประมาณนี้ก็ เราติดตามด้วยนะจ๊ะที่อยากจะทำปีนี้ เคยคิดนะว่าถ้าปี 2017 ตอนนั้นถ้าเราไม่เริ่มเปิด YouTube เราจะไปทำอะไรเพราะว่าหนึ่ง เหมือนที่เรารู้กันคือว่าเฟซมันขายไม่ได้แล้วทุกอย่างในเฟซมันหมดยุคของมันแล้วอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราไม่ใช่คนเก่งแต่เราเป็นคนขยัน อยากทำนู่นทำนี่ อยาก ในหนึ่งวันของดีมอะดีมทำอะไรหลายอย่างมากเลยก็คือ ขยันแหละประมาณนั้นถ้าไม่ได้ทำ YouTube จะไปทำอะไรไม่รู้ไม่ได้วางแผนไว้
ปีนี้พี่ดรีมเจออะไรมาบ้าง
หลักๆคือความเหนื่อยที่เพิ่มขึ้นแค่นั้นเองเพราะว่าเหมือนกับว่าช่องตอนนี้เราทำคนเดียวแล้วเราไม่ได้แบบว่าไปทำร่วมกับใครแล้ว เราต้องหาประวัติคนเดียวเราต้องแบบว่าตัดต่อคนเดียวคือเพราะว่าทีมงานเราออกไปหมดแล้วเนาะแล้วก็ต้องแบบว่าแบกรับทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบว่าทีมงานเคยทำให้เรากลับกลายเป็นว่าเราต้องแบบไปทำหน้าที่ที่ทีมงานเคยทำให้เราด้วย อะไรประมาณนั้นคือมันจะทำให้เราแบบว่าเหนื่อยมากขึ้นคิดคอนเทนต์หาข้อมูลตัดต่อประสานงานใช่ตอนนี้ก็คือดีมทำหมดอันนี้คือสิ่งที่ดีมเจอในตอนนี้ปีนี้ใช่
พี่จะใช้ intro เอ็กเลซากิไปจนพี่แก่เลยใช่ไหมครับ
กำลังเปลี่ยน intro เร็วๆนี้ ถ้าพูดถึงยอด sub นั้นดีมวางแผนไว้ให้ถึง1ล้าน sub อ๋ออย่างน้อยชีวิตหนึ่งเราทำอะไรให้แบบว่า1ล้าน sub 1ล้าน follow ได้แล้วแค่นั้นหลังจากนั้นให้มันเป็นเรื่องของ passion เอาว่าตอนนั้นเราอยากจะทำต่อหรือว่าอยากจะไปทำอะไรต่อแต่ตอนนี้คือขอให้1ล้าน sub ก่อนจะทำไปเรื่อยๆก่อนใช่ครับ
อาจมีบางทีที่คิดขึ้นมา เธอหากบางทีวันหนึ่งเราต้อง
ถ้าพี่มีเงิน1 ล้านบาทพี่จะเอาไปทำอะไร
เอาไปทำให้ตัวเองมีความสุขก่อนเอาไปซื้อของที่อยากได้เอาไปใช้หนี้นึกถึงตัวเองก่อน
พี่ดีมชอบมาซาลีนเพลงไหนที่สุด
มาซาลีนนะ ชอบ Everything Stay ร้องโดยโอลิเวียโอสันนะ
ไหนๆลองสิ
Let's go in the garden. You'll find something pretty bright the way you love it lying upside down.
พี่ดีมมีสัตว์เลี้ยงไหมครับ
จริงๆแล้วเราไม่อยากเลี้ยงเลย เพราะอะไรหนึ่งเราเป็นคนรักสัตว์มากๆแต่สุดท้ายแล้ว แม่คุณแม่ไปหามาจนได้นะฮะมีครับตอนนี้เลี้ยงหมาอยู่ชื่อแบ็คครับเป็นพันธุ์อัลเซเชียนผสมกับหมาวัดดิมคิดว่ารูปร่างมันแปลกๆขามันใหญ่ๆมือมันใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยดื้อแต่ว่านิสัยดีน่ารักไม่กัดคนประทับใจ When everything stays
สเปคพี่ดีม
ถึงเวลาคนมันหาไม่ได้อะสเปคมันจำเป็นจริงๆเหรอใช่ไหมไม่มีสเปคหรอกครับถ้าดิมรู้สึกว่าดิมอยู่กับใครแล้วเรามีความสุขกับเขาเขามีความสุขกับเราเราสามารถต่างคนต่าง support กันได้สเปคดิมว่าไม่จำเป็นครับไม่มีครับสเปคไม่มีหรอกค่ะโอ้โห
พี่มีแฟนยังคะ
จริงๆตอนนี้มีแล้วครับมีแล้ว ก็ถามว่าเปิดตัวหรือยังดิม ขออุบอิบไว้ก่อนนะฮะรู้แค่ว่าตอนนี้รักเขามาก
ตอนเด็กใครเรียนคอมแล้วคุณครูให้วาดรูปบ้านมั่งรูปบ้านอะในโปรแกรม Paint น่ะมันเป็นปริศนาของโลกที่ดรีมก็ไม่สามารถหาคำตอบได้เพื่อนๆในห้องทุกคนวาดแบบเดียวกันหมด
ถามจริงทำคลิปใน TikTok เหนื่อยไหม
ถามจริง <laughs> ถามจริงเรา
ถามจริงอะ
back to basic เราเคยทำคลิปสไตล์เนี้ยในเฟซมาก่อนแล้วซึ่งเมื่อก่อนอะคนดูในเฟซเรามีเราทำได้ทุกวันมันทำให้ไม่เหนื่อยเพราะมาถึงจุดหนึ่งที่เฟซมันคนดูน้อยเฟซมันไม่ดันเฟซมันขายไม่ได้เราเหนื่อยพอโยนมา TikTok ปุ๊บถามว่าเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีคนดูคนทำคลิปอะมันทำคลิปเพราะว่าอยากให้คนดูดูอยู่แล้วเหมือนคนเขียนหนังสือเขียนไปไม่มีคนอ่านเขียนทำไมคนทำเพลงทำไปไม่มีคนฟังทำไปทำไมทุกอย่างมันต้องการอะไรที่ feedback จริงๆไม่เหนื่อยครับเรา back to basic
อย่าอย่างนั้นสายตาเสียนะ
แรงบันดาลใจในการทำคลิปใน TikTok คืออะไรเหรอครับ
คือตัวดิมเองใช่เมื่อก่อนดิมเคยทำคลิปในเฟซดิมกลับมาสานต่อความตั้งใจนั้นใน TikTok
แรปสด30วิได้ไหมครับ
ไม่ได้หรอกค่ะ เอากำหนดหัวข้อมา
กระทะกระทะ
ทำข้าวผัดไข่ต้องใช้กระทะแต่ถ้าเธออยากปะทะให้มา
คำคมมัน
<laughs> คำคมเลยก็เหมือนกับความรักที่เราต้องใส่ใจ ผัดไข่ให้ใส่ไข่ <laughs> จะทำผัดกะเพราเธอจะใส่อะไรใส่ใบก็เหมือนเราที่เรารักกันเราควรดูแลใส่ใจจริงปะจ๊ะสุดท้ายแล้วมึงเข้าครัวมึงจะทำอะไรก็ต้องมองหากระทะนี่ก็จบด้วยกระทะให้แล้ว
เธอบอกพระจันทร์สวยนะคืนนี้
คือจริงๆที่ทำคลิปเนี้ยดิมตั้งใจที่จะ ทำเป็นไดอารี่แต่เป็นในรูปแบบคลิป ให้ในอนาคตเรากลับมาย้อนดูว่าเฮ้ยสิ่งที่เราตั้งเป้าไว้สิ่งที่เราเคยพูดไว้ในคลิปเนี้ย เราไปถึงจุดไหนแล้วเรา พัฒนาไปถึงจุดไหนแล้วฝากคลิปนี้ไว้เตือนตัวเองถ้าวันไหนเหนื่อย ก็พักบ้างพร้อมแล้วค่อยกลับมาลุยต่อในเมื่อช่องเราจะมีคนดูเราก็พร้อมที่จะมอบความสุขให้คนดูแต่ก็ต้องดูก่อนว่ามันยังอยู่ในระดับที่เรายังไหวไหมเราได้อะไรกลับคืนบ้างคนดูได้ความสุขเราได้อะไรบ้าง อะไรเงี้ยไม่ใช่แบบว่าคนดูได้ฝ่ายเดียวมัน put effort อยู่ฝ่ายเดียวเงี้ยมัน เราเหนื่อยฟรีอะไรประมาณนั้น
แค่ไม่มีเสียงของเธอรอยยิ้มของเธอและคงไม่เจอ
เราใช้เวลาอยู่ในโลกโซเชียลมานานแล้ว อยู่ที่ทุกคนแหละว่าจะพาเราไปถึงจุดไหน เพราะว่าดรีมยอมรับเลยว่ามี ทุกวันนี้เพราะทุกคน อันนี้พูดจริง ไม่มีทุกคนดรีมแบบว่า ไม่มีวันนี้จริงๆ ขอบคุณทุกคนที่แบบว่า คอย support เราคอยติดตามเราไม่ว่าจะใน IG Facebook ทุกแพลตฟอร์มของแอปพลิเคชันต่างๆ เราอยากจะขอบคุณแค่นี้จริงๆ
สุดท้ายเธอก็ ไป และปล่อยฉันไว้ ตรงนี้ ขอให้เธอโชคดีกับทางที่เธอเลือกไป